สำบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย หลงทีปจักอยู่ไส
มาถ่ายตรงนี้ หมากส้มลมนี่ก็โอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเจ้ายังเฮ็ดหยังบ่ฮู้ ชาวบ้านมาแต่ไสผู้ น้อง ผู้ใดเฮ็ดหยังอะนะ เอาแล้ว แล้ว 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 แล้ว
ต้นดูสิคด ต้นดูสิคดนี่ โอ้ย เฮ็ดเองไหม
เอ้า เอ้า ป้า พี่น้อง หมากหยังนี่ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่
ฮะ หยังอะนะ
แซ่บ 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 แซ่บ
โอ้ย เบื่อเด้อ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อนพี่น้อง มันคือหมากหยัง ส้มใบขี้เหงือก
โอ้ พอแล้ว ตัวดูสิคด
หมากไม้บ้านป่าเฮาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกิน เขาเจ้าสิกินแนวใดให้เบิ่งนะ
นี่
เอาไปได้ก็ได้กระดอแท้ โอ้โห ยัดใส่กระต่าไว้จนเต็มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อยู่โคกอยู่ป่าตอนนี้ก็ได้
ฉะนั้นเขาเฮ็ด อย่าไปเบิ่งดูด่ะ
เรากำลังหาหยังบ่ฮู้ หาหยังหั่นน่ะ หาแมงเม่าบ่ ส้มพี่น้องเอ้ย
ถ้าถึงมันก็มาตัวนี้ นี่มันสิคากระต่าไป
ไปพ้อกันเถียงนาพี่น้อง นี่ เอาไปเบิด จักสิกินเบิดหรือบ่ดอก โพดโพ
บ่เหลือ บ่เหลือ
เอาดู ชิมเบิ่งดู แบบบ่ส้มนะ
เอาพี่น้องมา
โอ้ หมากหยังพี่น้องฮู้จักอยู่บ่ ยังคือยางติดปาก
อันนี้พี่น้องเขาเอิ้นว่า
หมากหยัง
หมากส้วมลม
หมากส้วม หมากส้วมลม
หมากส้มลมบ่ มันสิส้มพี่น้อง ส้มนัวๆ แซ่บ
หากินให้เบิ่ง อื้อหือ น้ำลายแตก
ส้มๆ บ่พลาด
อย่าฟ้าวกิน อย่าฟ้าวกิน ฮอดเถียงจะกิน
โอเค
ไป
พ้อกันอยู่เถียง
พ้อกันอยู่เถียงนา อันนี้เฮาก็หลงป่ามาพี่น้องเอ้ย จักมาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่ฮู้ <laughs> ดึงอันนี้กันสนั่นพัดพื้นอยู่ เจาะด้วงบ่เด้ เดี๋ยวพี่น้องไว้พ้อกันอยู่เถียงนาว่าสิเป็นจั่งใด เถียงไฮ่เถียงนาซ้ำ มาเล่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ โอ้ น้ำห้วย อยู่นาพรานเจย โอ้ย เตาคือว่าน้อยๆ หนึ่ง ครอบครัวบักใหญ่คือเฮ็ดเตาน้อยแท้ ปะโถ <laughs> เตาหรืออิหยังอันนี้นะ เฮ้อ มาเถอะพี่น้อง ขุดลงมาจนว่าสิได้ใด โอ้ จิหล่อบ่มาเฮ็ดอิหยังนี่นะ พี่น้องเอ้ย เตาเพิ่นคือกระดอแท้ ขุดตะพังห้วย โอ้ย เฮาขึ้นบ่ได้กะคัก เอามาอุ้มมันนะแม่ ขึ้นบ่ได้ได้บาดนี้นะ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเตา เขาเอิ้นเตาอีหยัง เตาหยังพัดเจ้ย เตาหยังเขาเอิ้นอันเนี้ย
เตาถ่าน เตาถ่านเฮ้ย
ถ่านแบบใด เตาแบบเผาแบบใดเนี่ย
ถ่านอบ
ถ่านอบ เออ เตาอบเขาจะเอิ้น เตาผีต่างหาก คือเฮาเฮ็ดอยู่นาน่ะ เตาผี
เตาคนนี่เซย
คันเตาคนนั่น จักว่าสิว่าได้เตาคน เตาคนคือเตาอันอยู่เถียงไฮ่เถียงนาเด้ ใส่ดังนะ
แล้วก็เตาคน
ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาฮอด บ่ฮอดเถียงนาซ้ำพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ฝั่งห้วย นี่คือหมากส้วมลม กินให้เบิ่งดู ปะเถอะ อีหยังคือมีห่อใบย่างนำ
โอ้ สูตรใหม่ สูตรใหม่
ห่อน่ะบ่ได้กินติใบย่างนะ
ว้าย เผ็ดแข้วถ่า
<laughs> ถึงใจ เอา บ่าวทองคำ
ทองบ้านนา
เออ ฮะ
บ่าวทองบ้านนา สบายดีพี่น้อง บ่าวทองบ้านนาพี่น้องเนาะ
เฮ้ย สูตรกูนี่เฮ้ย
ต้องใบมันห่อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มันเข็ดแข้วเลยนี่
นี่วิธีกินนี่ เขากินแบบนี้
เออ
ส้มลมนะ คุยแจ่วพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้โห ยังบอกอยากกล้ากินโน่นใด เอา
ต้องเอาใบมันห่อพี่น้อง มันยังถึงใจ
สูตรไผสูตรมัน เอา
นี่พี่น้อง นี่
เออ ไปเบิ่ง เอามาเบิ่งดูแจ่วน่ะเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
แจ่วปลาแดก
เออ แจ่วปลาแดกนั่นแหละ อะไรไผคือกิโลให้เบิดแหละ
ส้มกับส้มบ่ค่อยแฮงดอก มือบ่ขาม
เอาเบิ่ง ปลาแดกตอนอันนี้ เอา โอ้ย
ครับ
เอาเบิ่ง
ได้กินอยู่ มันจะได้กินอยู่วะเนี่ย
<laughs> ลีลาอะไรกินเอง พี่น้อง
บ่ได้แม่นป่นที่มันยวกยวก
<laughs>
มานี้
ที่เขาเรียกว่านังมาละ
หมากส้มลมพี่น้องเอ้ย เป็นหมากไม้อัน
คุยตอนปลาแดก
ประเภทส้ม
เอาพี่น้องมา แซ่บๆ พี่น้องมา อย่าหาตอนปลา
บ่าวทองคำ หำแปด บ่
หำดำ
หำดำ
พี่น้องมา
พี่น้องเอ้ย โอ้ย รสชาติ เดี๋ยว เดี๋ยว
กินที่นี่บ่เอ็มร้อยนะ งั้นมือถือมา เส้นเลย
เอาเถิด พี่น้องเอ้ย ยังคือมาแซ่บขนาดนี้ ใบมันก็ส้มพี่น้อง แล้วก็หมากมันก็ส้มคือกัน โอ้ กินบัดนี้แซ่บดีหื้อ ตอนปลาแดกทั้งน่ะ พี่น้อง บ่าวทองคำนี่กินแบบโหด
ต้องกินแบบใบมันนำพี่น้อง มันถึงจะแซ่บ พอครับ บ่าวทองคำ อำดำ พี่น้อง
เอา
เอามาพี่น้องมา หาตอนมันนำแล้ว
เป็นอะไร โอ้ย เฉพาะแล้วอยากดึงมาเบิดเครืออีหยังก็บ่ กินเอาก่อน อยากคือกันนะพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องมา
พี่น้อง โอ้โห
พี่น้อง พี่น้อง
หือ เป็นจังได๋
สุดยอดพี่น้อง
สุดยอด
แซ่บ
เหมือนปลากระแยงหมดเลย
ฮะ
ปลากระแยงเว้ย บ่เอากู
อย่าไปกินเหงี่ยงมาได้
มา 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 ผมจะได้กินนี่
ดึงถ้วยเข้าไปกันมาอยู่น้องเอ้ย เอา
เติร์ได้ปีละเทื่อได้กินหมากนี่เลย โอ้ย ผมจะได้กินเนี่ยว่าใช้เวลาแต่มา
ปีหนึ่งนะ มีฤดูเดียวพี่น้องเอ้ย หมากอันนี้นะ ไม่ใช่ได้กินด้วยง่ายๆ
มันต้องไปหาตามโคกตามป่า
กินแล้วเนี่ย เขาไปแก่ก็กินบ่ได้ พี่น้อง โอ้ย ปลาแดกเบิดเอาไปมา ให้กินสโลดแหละ
บ่แม่นบ่าวทองคำ บ่แม่นบ่าวทองเด้อ พรานเจ้ย
เฮ้ย บ่แม่นเว้ย
อาซาดเงียดเงียดเงียดอยู่ <laughs> บ่กินจักเทื่อ คุยแต่แจ่ว
เอาพี่น้องเอ้ย อยู่โคกอยู่ป่ามันว่าแหละ คนป่า เข้ามากับคนป่า บ่แม่นคนในเมืองดอก
เอาเป็นคนบ้านนอกคอกนา
บ้านนอกคอกนา อย่าว่าเถาะ ไปเดินเนี่ยนะ แบบเขาเฮือนหรูหราน่ะ ย่านพลาดคลานไป
ไปบ่ได้นะพี่น้อง
คลานไปบ่ได้
นั่นไปบ่ได้
โอ้ย นี่ตอนปลาแดกพี่น้องเอ้ย
เอาดู ตอนปลาแดกอะ ยุ้มไปบนรถ ต้องสีกได้
ข้าง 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 เอาข้างไว้อัน
เอาข้างไว้ เอาข้างไว้
ข้างนี้ ตอนปลาแดกข้าง เออ
นี่พี่น้อง ของแท้ สุดยอดอีหลีเด้อ เนอะ เจอบ่าวทองคำเฮ็ดอีกแล้วทางน่ะ
โอ้ ปลาเข็งพี่น้อง
ปลาเข็ง เจอปลาเข็งทางน่ะ เอ้า
มันสิบ่คาเกล็ดบ่พี่น้อง
บ่คา บ่คา
เอาละเนาะ
ยุ้มเลย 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 อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว
พี่น้อง
พี่น้อง
มา มา
ยุ้ม เอาดู อุ้ย ผู้ใดอยากเห็นเรากินสไตล์นี้นะ เข้าไปเบิ่งช่องเราได้ บ่าวทองคำ บ่แม่น
ติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
บ่าวหยังก็
บ่าวทองบ้านนาพี่น้อง
บ่าวทองบ้านนา พิมพ์เข้าไปจะเอรถ
บ่แม่นตอนปลาแดกอยู่เด้อเฮ้ย
เอา
ฝากเข้าไปกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทองบ้านนา
ปลาแดกหรือบักขามเว้ย
กินโลด
เอา
ว่าแต่อยู่ในปลาแดก ได้เบิด การสดชื่น
ปิดมาดู ท่านเจ้ย เอาดู เห็นกินก็แซ่บแล้วแหละ แต่บ่ได้กินหลายดอก พี่น้อง อยู่แคมห้วย อากาศแบบสดชื่น แบบแอร์ธรรมชาตินะพี่น้อง แบบไฟก็บ่มีเปลือง บ่มีว่าสิเร่งแฮงเร่งค่อย คือตามเร่งอัตโนมัติพี่น้องเอ้ย
ไว้ปากกะแยงเถอะ
คือแอร์ธรรมชาติอยู่ในป่ายางแบบออกซิเจนเต็มเลย หายใจแบบเต็มปอด คือแบบ อุ้ย ธรรมชาติหลาย
บ่มีสารพิษ บ่มีเคมี
บ่มีเคมี บ่มีสารพิษ บ่มีมลพิษอีสังก็บ่มีพี่น้อง หรือว่าควันเครื่องบินบ่จักว่า
หายใจแบบว่า
บ่มีดอกควันเครื่องบินเลยพี่น้องเอ้ย
หายใจ มันสะดวก
หายใจสะดวกพี่น้อง หายใจเต็มปอดแบบ
อิ่ม
อยู่กับธรรมชาติหลายกว่า
ธรรมชาติ มาคำสุดท้าย มาพี่น้องมา
คำสุดท้าย
อ่อนครับเว้ย
โอ้ย ตอนมันแล้วพี่น้อง
กินแบบบ้านเฮาพี่น้อง บ่มีต้องตกแต่งหยัง มีหยังกินอันนั้นโลดสบาย นั่งรถไถนาติดแอร์ซุปเปอร์คูล เฮ้ย มันไหล มันไหล
แอร์ซุปเปอร์คูล
ติดแอร์ซุปเปอร์คูล นั่งซุปเปอร์คาร์ติดแอร์ซุปเปอร์คูลพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อยู่ข้างๆ กันก็เป็นลำห้วย ลำห้วยปลาแดก ก็กินแจ่วปลาแดก โอ้ สะพอ ลำห้วยปลาแดกพี่น้อง โอ้ คักหลายบรรยากาศแบบนี้นะ อยู่ในเมืองบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นะ ออกไปป่า ถ้าเราเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าป่า อย่างน้อยเราก็ต้องพบเจอยุง แม่นแล้ววะ
กิน
<laughs> เข้าป่าต้องเจอยุงแน่นอน
โอ้ แจ่วน้อยโพด
ทางนั้นตัวแจ่วน้อยน้อยโพด
จอบบ่มีวะ
ฮะ ดำ ดำโลด เอาได้ก็ได้นะบ้านเฮานะ เอาง่ายๆ สบายๆ พี่น้องเอ้ย ดำก็ได้ บ่ดำก็ได้ ตอนนั้นก็ชวนลงอาบน้ำนั่นนี่นะ
ได้
นี่พี่น้อง น้ำห้วยเย็นจ่อย
เดี๋ยวไปรอขุด
เออ เดี๋ยว
คลิปหน้านะ
คลิปหน้าอันบ่าวทองคำ เออ บ่าวทอง
ทองบ้านนา
บ่าวทองบ้านนาสิพาไปเลาะขุดกับหยัง กะปูคาย
ปูหินกะปูคาย
กะปูหินนะซั่น อันเดี๋ยวเตรียมโตไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้จบก็เบิ่งต่อได้เลย
บ่เบิ่งแน่ถ้วยนี่สิล้างแล้วนี่
ฮะ
ถ้วยแป้นสิล้าง ปั้นล้างแล้วนี่
น้อยคือเฮ็ดคักแท้แหละ บ่ต้องล้างก็ได้ เบิดแล้วปะ สุดยอด โอเคพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อ ไปพ้อกันใหม่ โอ้ย นั่งแฮงแท้วะ
<laughs>
นั่งรถซุปเปอร์ นั่งรถหยังก่อน ลืมเลย
รถไถย่างตาม
รถไถย่างตาม รถซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์ชาวนา ติดแอร์ซุปเปอร์คูล
เอ้ย
คักเลยพี่น้องเอ้ย ไปเลย ขอบใจเบิดทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ
เขา
นั่นแหละ มันคลิปบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านนา บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง แบบอยู่แบบตามธรรมชาติแหละ บ่ได้ตกแต่งอีหยัง นี่แหละ ไปละพี่น้อง